เกิดก่อนกันคะ
ตอบยากเหมือนกันเสียงแตกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ 7:02 เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้าคุณผู้ชมได้ฉีดเข็ม3กันหรือยังครับวัคซีนโควิด -19 บางคนบอกเข็ม1ฉันยังไม่ได้เลยแต่ผู้หญิงสาวสวยคนนี้บอกว่าขอบคุณตำรวจที่ทำให้ได้ฉีดเข็ม3แบบงงๆสักครู่กลับมาติดตามครับ
ยังค่ะ <chuckles>
ครับ
เปิดบัญชี e-saving พร้อมสมัคร Mobile Banking เลือกรับฟรีส่วนลด 200 บาท 1 กันยายน 2564 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 สมัครบัตรก็ฟรี ถอนเงิน ATM ฟรี เปิดบัญชี0 บาทได้อีก สมัครเลย
เมื่อเร็วๆนี้ Lovely Eye and Skin Clinic ในนามบริษัท Become Well จำกัด ผนึกกำลังร่วมกับ 5 มูลนิธิ จัดพิธีมอบเงินบริจาคในโครงการภาพสะท้อนในตาที่ไม่อาจนิ่งดูดาย เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด-19 จำนวนเงิน 1 ล้านบาท ทั้งนี้เพื่อให้มูลนิธิเป็นสื่อกลางในการกระจายความช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กแรกเกิดหรือเด็กเล็ก เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นอนาคตของประเทศชาติสืบไป
ขอขอบคุณนะครับทั้ง5มูลนิธินี้นะครับที่จะช่วยเป็นสะพานบุญนะครับในการ ที่จะนำความช่วยเหลือไปสู่เด็กๆและครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนภายใต้ โครงการภาพสะท้อนในตาที่ไม่อาจนิ่งดูดายในครั้งนี้ด้วยนะครับ
คาดหวังนะคะว่าจะสามารถ ช่วยเหลือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในครั้งนี้ไปด้วยดีค่ะ